สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาอยู่กันในเกม FR Legend นะครับผมไม่ได้ทำมาหลายวันวันนี้ผมก็พาทุกคนมาเล่นกันสักหน่อยนะครับวันนี้ก็จะพาทุกคนไปแต่งรถ Civic EK9 นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัว mod เหมือนเดิมนะครับผมก็ใครที่อยากจะได้ลิงก์ใครที่อยากจะเล่นนะครับก็ ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอเลยนะครับผมและสำหรับคนที่ถามหา password password เอามาจากไหนพี่ก็ให้ทุกคนดูคลิปวิดีโอของเขานะครับที่ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับเขาจะโชว์ password ในวิดีโอประมาณแบบว่า เขาอยากให้เราอะดูวิดีโอของเขาให้จบอะไรประมาณนั้นนะครับผมเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะโชว์วิดีโอออกมาตอนนาทีที่เท่าไหร่ก็ให้ทุกคนดูไปเรื่อยๆเดี๋ยวเขาจะโชว์ password ขึ้นมาเองนะครับผมโอเคผมจะพาทุกคนมาแต่งรถ Civic EK9 นะครับผมโอเคโอ้โหไอตัว mod ตอนนี้เนี่ยก็จะมีรถหลายคันเลยครับเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นทั้ง Porsche นะครับผม Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นรถอันนี้ผมไม่รู้ว่ามันคือรุ่นอะไรแต่น่าจะเป็น Mazda หรือเปล่าโลโก้มันเหมือน Mazda แต่ผมไม่คุ้นหน้าตาเลยทุกคนครับอันนี้ผมไม่รู้ชื่อจริงๆนะครับขอข้ามไปเลยแล้วกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นเจ้า Mazda อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น นะครับผมอันนี้ทุกคนก็จะเคยเห็นหน้าตาเพราะว่าผมก็เคยทำคลิปไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับแต่ที่ผมทำไปเนี่ยมันเป็นรุ่นที่ไม่เปิดประทุนแต่ถ้ารุ่นเปิดประทุนนี้ยังไม่ได้ทำนะครับใครอยากให้ผมทำก็คอมเมนต์กดไลค์คลิปนี้ นี่ทุกคนมี บี เอ็ม ดับเบิลยู ด้วยนะครับอันนี้น่าจะเป็น เอ็ม ไฟว์ หรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิดนะเพราะว่า อ่าผมเคยแต่งรุ่นนี้ในเกม Car Parking นะครับผมเจ้า เอ็ม ไฟว์ นะครับผมนี่มีสองคันด้วยทุกคนค่อนข้างจะสวยเลยนะคือไอ้เจ้า mod ตัวเนี้ยมันมันจะทำให้กราฟิกอ่าของเกม FR Legend เนี่ยออกมาสวยมากกว่าเดิมนะครับนี่ทุกคนครับนี่จะจะเป็น Civic EK9 ที่เราจะมาแต่งกันในวันนี้นะครับผมซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าทำไมมันเป็นแบบว่าสีบักๆนะครับผมนี่สีตรงสเกิร์ตด้านหน้าแล้วก็ฝากระโปรงด้านหน้ามันจะเป็นดำๆนะครับทั้งที่ตัวรถมันก็เป็นสีเทา <laughs> อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะกดซื้อไปเลยแล้วกันครับราคา สามหมื่น โอเค this by car ตั้งชื่อครับผม EK9 ไปเลยฮะผมจะตั้งเป็น อี เค อ่ะ <laughs> เป็นภาษาไทย EK9 อ่า โอเคผมบอกเลยว่าผมจะไม่ได้แบบว่าแต่งลายอะไรมากมายนะครับเพราะว่าผมจะเน้นไปที่ส่วนของการเล่นซะมากกว่าการแต่งเราจะแต่งแบบว่าเรียบง่ายแล้วกันนะครับผมโอเคอย่างแรกนะครับผมผมแบบว่าผมกลัวผมลืมนะผมจะไปเปลี่ยนในส่วนของยางก่อนละกันเพราะว่าผมชอบลืมเวลาที่แต่งรถเสร็จเนี่ย ชอบลืมเปลี่ยนยางตลอดเลยนะครับผมผมผมก็จะใส่เป็นยางอ่าอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเพลสเจีย อ่าระดับ N นะครับกดกดซื้อไปเลยโอเคต่อไปเราเราจะไปดูในส่วนของชุดแต่งรถละกันว่าในส่วนของชุดแต่งมีชุดแต่งแบบอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับสต็อกนะครับสต็อกก็จะเป็นแบบเดิมๆจากโรงงาน ชุดอ่า <coughs> เดี๋ยวนะ เอ้ยนะมันเป็นชุดแต่งของ EK9 เหรอ ผมว่าไม่ใช่ละมั้งเนี่ยเออนะอันนี้อันนี้น่าจะเป็นชุดแต่งของ EK9 นะเพราะว่าสปอยเลอร์มันพอดีกันเลยแต่ถ้าชุดแต่งอันที่หนึ่งเนี่ย ผมว่ามันเป็นโมเดลต้นฉบับของเจ้ารถที่เขาแปลงมานะ ผมคิดว่านะผมใส่เป็นเอ่ออันนี้เอ้ยเดี๋ยวนะ เอออันนี้ก็พอได้แต่ผมต้องลองไปเปลี่ยนสีรถดูก่อนครับเพราะว่าสีรถเนี่ยมันค่อนข้างจะเพี้ยนไปนิดนึงโอเคสีรถผมลองไปเปลี่ยนสีรถดูสักหน่อยสีรถครับ อ่าเอ้ย ถ้าเปลี่ยนเป็นสีอื่นละไม่ได้ครับทุกคนเราต้องเปลี่ยนเป็นสีดำอย่างเดียวครับเพราะว่าไอ้ลายที่มันบั๊กมันจะได้กลมกลืนอืมไม่ใช่ลายเป็นสีที่มันบั๊กมาโอเคครับผมผมก็จะแต่งเป็นสีดำเลยแล้วกันนะครับผมจากนั้นครับเราจะไปดูในส่วนของการแต่งล้อนะครับผมการแต่งล้อ การแต่งล้อนี่ต้องสำคัญนะครับเพราะว่าล้อไม่สวยรถไม่เท่นะครับผม อี เค มันต้องใส่ล้อทองสิเดี๋ยวผมลองหาล้อทองก้านเล็กก่อนแล้วกันนะครับ นี่ก้านเล็กแบบนี้เอ้ยเดี๋ยวนะอันนี้มันมันไม่สามารถขยายได้เนี่ยมันทำให้ล้อมันกว้างขึ้นได้อย่างเดียวแต่ไม่สามารถขยายไซส์ได้ผมจะเอาเป็นล้อห้าก้านแล้วกัน เราลองดูห้าก้านสิ เอ้ยโอ้โห เอ้ย เอ้ยได้ได้ได้อันนี้ได้เลย เฮ้ยเท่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  เอาระดับ ไม่ต้องให้มันใหญ่มากนะครับในส่วนของความกว้างของล้อเนี่ย เอาระดับ M พอแล้วเอ้ยสีนี้ผมคิดว่าโอเคเลยห้าก้านต่อไปนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของอ่าเออเดี๋ยวต้องเปลี่ยนโช้คก่อนครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไม่สามารถโหลดเตี้ยได้โช้คเนี่ยต้องเป็นสีแดงครับ adjustable นะครับสีแดงสามารถโหลดเตี้ยได้มากที่สุดนะครับเพราะว่ามีน้องมาคอมเมนต์บอกแล้วผมก็ทำตามก็สามารถโหลดได้เตี้ยที่สุดจริงๆอันนี้จะเป็นในส่วนของสีเบรกนะครับสีเบรกก็เป็นสีแดงแล้วกันผมว่ามันเข้ากับตัวรถดีนะครับ แล้วก็ในส่วนของน็อตนะครับผมน็อตจับล้อน็อตจับล้อนี่ก็ ผมว่าสีดำก็ค่อนข้างจะโอเคแล้วนะครับโอเคก็ซื้อไปเลยสีทองใช้ทองในการซื้อ อี เค ไนน์ งั้นหรือเอ้ยเดี๋ยวผมดูในส่วนของท่อสิ อืมท่อไทเทมันก็ได้นะแต่ทำไมมันเป็นสีดำหมดเลยทุกคน โอเคถ้ามันใส่ได้ก็ใส่ไปเลยแล้วกันนะครับ โอเคกระจกกระจกไม่สามารถแต่งได้ครับอันนี้น่าจะเป็นในส่วนของแบบว่าโมเดลที่เขาทำมาเราเลยไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้มากมายนะครับโอเคครับต่อไปเราเราจะไปดูในส่วนของการแต่งภายในนะครับผมโอ้โหมืดตึ๊บเลยทุกคนทำไมโมเดลข้างในมันรู้สึกว่ามันมืดอะไรขนาดนี้ครับโอเคฮะ เราเป็นคนเอเชียครับผมรถคันนี้ก็น่าจะเป็นรถของเอเชียนะครับผม Honda นะครับน่าจะเป็นรถประเทศญี่ปุ่นหรือเปล่าก็ เปลี่ยนเป็นพวงมาลัยขวานะครับพวงมาลัยนี่บอกเลยว่าโอ้โหมองไม่เห็นครับกลมกลืนกับตัวรถซะเหลือเกินนะฮะ โอเคผมจะใส่เป็นพวงมาลัยแต่งซิ่งแล้วกันนะครับผมพวงมาลัยแต่งซิ่งอ่ะ อันไหนที่เราไม่เคยใส่อ่าอันนี้แล้วกันนะครับผมโอ้สามสิบทองเลยเรียกได้ว่าแพงเอาเรื่องอยู่เกตนะครับผมมีน้องมาคอมเมนต์เถียงกับผมนะครับบอกว่าเอ้ยพี่เกตเนี่ยจริงๆเขาเรียกดิฟฟี่นะ คือก็อยากจะบอกว่ามันก็เรียกได้ทั้งสองอย่างนะครับดิฟฟี่ผมคิดว่าอ่ามันน่าจะเป็นชื่อรุ่นหรือเปล่าแต่ความเป็นจริงแล้วมันก็ต้องเรียกเกตนะเกตดิฟฟี่อะไรประมาณนี้มันก็เรียกได้เหมือนกันนะครับอย่าเถียงครับอย่าเถียงเอออย่ามาเถียง โอเคผมจะเอาเป็นอันนี้ละกันนะครับผมเป็นแบบดิจิตอลนะครับก็ต่อไปเป็นในส่วนของ shifter shifter เลยรู้สึกว่าจะมี shifter แต่งอ่าสีแดงปกติมันต้องเป็น shifter แต่งเนี่ยแต่ทำไมอันนี้ทำไมรู้สึกว่ามันไม่แต่งให้เรา ชิบหายแล้วครับทุกคนนะครับแม่ Civic อี เค ไนน์ กะว่าจะมาแต่งเท่ๆนะครับผมแต่ในส่วนของเกียร์ฮะ แต่งไม่ได้ครับงั้นผมเอาเป็น เอาสีขาวธรรมดาแล้วกันนะครับผมหัวเกียร์สีขาวแล้วก็ handbrake handbrake เอ๊ะผมก็ไม่รู้เข้าใจทำไม ไอตัวเนี่ย handbrake ต้นฉบับเนี่ยทำไมมันมีเยอะอะไรขนาดนี้แล้วมันสะสมอยู่ในสต็อกของผม อืมผมก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะทุกคนนี่ก็จะใส่เป็น handbrake เหมือนรถ drift เลยนะครับเป็น อ่ะเอาซามูไรไหมนี่ไททีด้วยเป็นไงเออจัดไปเลยครับไททีแล้วกันนะครับผมโอเคฮะต่อไปเราจะแต่งในส่วนของเหลืออะไร speed monitor อ่า speed เดี๋ยวนะมันเรียกว่า speed monitor speedometer เออมันเขียนว่า speedometer ครับทุกคนก็จะใส่เป็นดิจิตอลเลยนะครับเพราะว่ามันมีแค่ดิจิตอลให้เราแต่งนะครับถ้ามันใส่ได้ก็ใส่ไปเลยต่อไปจะเป็นในส่วนของสายรัดเบาะนะครับ ตัวรถของเราเป็นสีดำนะครับผมผมคิดว่า สีขาวมันก็เท่นะ แต่รู้สึกว่า เอ้ยเอาสีสีดำก็ได้สีดำก็ได้สีดำผมก็ว่ามันก็น่าจะเข้ากันอยู่ถ้าเราเปลี่ยนเบาะมาแล้วสีดำเราต้องเอาเป็นเบาะสีแดงครับทุกคนครับผมว่าเข้ากันเลยนะหรือจะเอาเป็นเบาะสีเหลืองอนิเมะเอ้ย แบบนี้ก็ไม่ธรรมดาจริงๆเราก็ไม่ได้เน้นขับภายในอยู่แล้วเพราะว่าคลิปนี้ผมก็ไม่ได้มาจะแบบว่าขับในส่วนของภายในรถนะครับเราจะขับแบบมุมมองปกติเลยก็เอาเป็นเบาะแบบนี้ละกันมันก็พอดูได้อยู่นะครับผมแต่ไม่ดูจะดีกว่า roll bar นะครับผม roll bar นี่ก็ไม่รู้ใส่หรือเปล่านะผมว่าไม่ใส่ดีกว่ามั้งทุกคนดูดิผมรู้สึกว่ามัน bug กับตัวโมเดลรถที่เขาแต่งมานะครับเราไม่ใส่ดีกว่าทุกคนครับ ก็มีประมาณนี้ แค่นี้ก็รู้สึกว่าหล่อขึ้นแล้วนะทุกคนแล้วเราจะไปโหลดเตี้ยลงสักนิดนึงแต่ผมรู้สึกว่าไอ้ตรงเนี้ย ไอ้ตรงเนี้ยมันบักบักสักนิดนึงนะทุกคน นะทุกคนเห็นไหมไอ้ ตรงซ้ายมือเนี่ยไฟไฟหน้าซ้ายเนี่ยเห็นไหมมันมันบักทุกคนครับผมต้อง เออนี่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 ต้องเอาโมเดลต้นฉบับของเขาครับมันถึงจะไม่บัก เอ้ย แบบนี้ก็หล่อใช่ย่อยเลยนะเนี่ยเราเนี่ยโอเคเราผมจะโหลดเตี้ยลง Civic อี เค โหลดเตี้ยแล้วกันนะครับ อ่าแล้วก็ สามารถ ไม่ได้แล้วครับทุกคนล้อไม่สามารถยืดเข้ายืดออกได้แล้วนะครับยืดออกได้แต่ยืดเข้าไม่ได้แต่ผมรู้สึกว่าด้านหลังเนี่ยมันจะสูงเกินไปหรือเปล่า เนี่ยด้านหลังมันสูงเกินไปหรือเปล่าเพราะว่าผมไม่ได้แต่งมาเพื่อการ drift นะครับผมแต่งแบบแนว circuit นะครับวิ่งทางตรงอะไรประมาณนั้นวิ่งทางตรงเข้าโค้งเท่ๆแต่รู้สึกว่าล้อหลังมันจะเอี้ยวเกินไปก็เอาลงอีกสักนิดนึงแล้วกันโอเคโหลดเตี้ยลงอีกสักนิดนึงก็ประมาณนี้น่าจะได้อยู่ กำลังหล่อเลยทุกคนครับทรงกำลังดีเลยครับ ก็มีประมาณนี้นะครับผมที่เราแต่งมาในวันนี้ถ้าจะไปแต่งในส่วนของลายนี้ผมบอกเลยว่าอ่า ก็ไม่ไม่ ไม่รู้เหมือนกันว่าทุกคนว่ามันจะแต่งออกมาได้ดีสักแค่ไหนแต่ผมก็คิดว่าน่าจะใส่ป้ายทะเบียนสักนิดนึง นะเพราะว่าให้มันแบบว่ารู้สึกว่ามันเหมือนรถนะครับอันนี้มันไม่ไม่เหมือนรถตรงไหนเออถามก่อน <laughs> มันไม่เหมือนรถตรงไหน รู้สึกว่ามันจะบักๆอยู่นะครับในการแต่งลาย โอเคงั้นก็ไม่เป็นไรเอาแบบ clean ๆเลยละกันนะครับผมต่อไปฮะ เรายังไม่ได้แต่งในส่วนของเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์ก็ เอส เอ สิบสี่ อุ้ยเดี๋ยวนะอันนี้น่าจะเป็นเครื่องยนต์ mod หรือเปล่า อันนี้เป็นเครื่อง J ครับผมน่าจะเป็น เจ หนึ่ง หรือเปล่า แต่ถ้าที่เราเราเครื่องเดิมที่เราใส่อยู่เนี่ยมันจะเป็นเครื่อง อาร์ ยี่สิบห้า น่าจะเป็น อาร์ บี ยี่สิบห้า อะไรประมาณนั้น ก็รอบอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย แต่ถ้าเป็นเครื่อง เอส เอ สิบสี่ ก็รอบ เจ็ดพันห้าร้อย เหมือนกันแต่ผมคิดว่าใส่เครื่องนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็อัปเกรดให้มันเต็มที่นะครับผมก็แรงม้าน่าจะอยู่ที่ประมาณหกร้อยนะครับไม่น่าจะเกินนี้หรอกแต่ต่อไปนะครับผมเราจะเอา เจ้า อี เค ไนน์ ไปทดสอบ วิ่งในด่านกันชัย Time Attack นะครับผมแล้วก็จะเอาไป drift นิดหน่อยนะครับเรามาดูกันซิว่ามันจะรีดประสิทธิภาพหรือว่า ทำความเร็วได้ดีสักแค่ไหนสำหรับ อี เค ไนน์ ในวันนี้นะครับใครที่ชอบเกม FR Legend ใครที่ชอบรถคันนี้กดไลค์ใครที่อยากได้ mod นี้ก็ ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับผมก็สามารถโหลดไปเล่นกันได้ฟรีๆเลยนะครับไม่ได้แบบว่างกอะไรทั้งนั้นนะครับแต่ก็ไปหา password กันเอาเองโอเคมาครับทุกคนตอนนี้เราเราอยู่ในด่านกันชัย Time Attack แล้วนะครับ อ่าผมก็จะขับมุมมองภายนอกเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นตัว mod ภาพมันก็จะแบบว่าทำโมเดลให้ออกมาสวยนะครับแต่รู้สึกว่าถนนค่อนข้างจะภาพมันเป็นยิบยิบยับยับยังไงไม่รู้ว่ะทุกคน อันนี้น่าจะเป็นที่ตัวเกมของเขาแล้วนะครับไม่เกี่ยวกับ <laughs> คอมของผมแล้ว โอเคนี่ก็จะเป็นทดสอบการวิ่ง circuit นะครับ circuit อันนี้เขาเรียกว่าวิ่ง circuit นะครับนี่วิ่งเข้าโค้งแบบธรรมดาวิ่งแนว racing racing อะไรประมาณนั้นนะครับ ก็เสียงรถเบาไปดังไปนะครับขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าผมก็ พยายามทำให้มัน balance กับเสียงไมค์ผมมากที่สุดแล้ว การเข้าโค้งก็ค่อนข้างจะดีเลยนะครับผมรถคันนี้ อ่าเดี๋ยวผมขอพูดถึงเกม CarX หน่อยนะครับทุกคนสำหรับใครที่อยากจะดู CarX นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาทำให้ทุกคนดูอยู่นะไม่ใช่ว่าผมจะไม่มาทำนะครับแต่ก็ต้องรอสักนิดนึงนะครับผมให้ผมแบบว่ามีการเตรียมตัวสักนิดนึงนะครับผมจะมาทำให้ทุกคนดูอยู่ ก็ถ้าใครที่อยากดูก็ขอบคุณมากๆเลยไอ้ว่าแต่ไอ้รถคันข้างหน้าเนี่ยมัน ดูจากลายแล้วน่าจะเป็นอ่า อาร์ สามสิบสอง นะครับแต่โมเดลมันเปลี่ยนไปมันเป็นรุ่นอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย เอาอะแซงไปหนึ่งที อี เค ไนน์ อย่างที่ยังรอมันน่าจะมุมันน่าจะดูมุมด้านข้างได้นะผมว่าน่าจะเท่เลยนะ เอ้ยเข็มไม้นี่เปลี่ยนหรือเปล่าเข็มไม้ไม่เปลี่ยนนะแต่รู้สึกว่าจะมีในส่วนเอ้ย <laughs> แหมมีการโดดข้ามหัวกันด้วย แต่รู้สึกว่าจะมีอ่าหลอดของเทอร์โบนะครับ เพิ่มเข้ามานะครับเป็นหลอดเป็นเข็มไม้ทุกคนเวลาที่เรากดคันเร่งแล้วหลอดมันจะแบบว่าขึ้นอะไรประมาณนั้นอุ้ยหลุดโค้งหลุดโค้งมีอาการหลุดโค้งสักนิดนึงอ่ะอีกสักรอบนึงผมจะไปหลายๆด่านนะครับแต่ตอนนี้เราจะมาลองวิ่ง circuit กันก่อนข้างหน้ารู้สึกว่าจะเป็นรุ่นอ่า เจ แซด เอ็กซ์ หรือเปล่าวะเนี่ยนะหรืออะไรเนี่ยมิซูบิชิอ่ะ จะมาดงมา drift อะไรเนี่ย drift ยัง หลุดโค้งอยู่เลยเนี่ยเออไปฝึก drift มาก่อนก่อนที่จะมา drift ด่านนี้มันไม่ง่ายเลยนะ การที่เราจะมา drift ด่านกันชัย Time Attack เนี่ยต้องไปฝึกซ้อมด่านอื่นมาก่อนนะเพราะว่าด่านนี้มัน drift ยากครับเพราะว่ามันเป็นโค้งยาวครับไม่ใช่โค้งแบบสำหรับเอาไว้ drift โดยเฉพาะเออถ้าเป็นโค้งแบบเนี้ย มัน drift ง่ายนะครับผมแต่เป็นถ้ามันเป็นโค้งยาวๆเนี่ยมันต้องคุมรถเก่งพอสมควรนะครับ อ่าถ้าหมายถึงถ้าถ้าจะมา drift อะนะ อ่าผมไม่ไม่ได้ดูความเร็วรถคันนี้เลยนะครับว่ามันวิ่งได้เร็วเท่าไหร่เมื่อกี้เอ้ย หลุดโค้ง เออน้องๆบางคนก็สงสัยว่าเอ้ยพี่พี่เล่นยังไงครับทำไมรถพี่มันไม่ drift ครับ บางคนก็ยังไม่รู้หรืออาจจะยังไม่เคยเล่นเกม FR Legend อันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับมันจะเป็นเฉพาะด่านนี้นะครับผมด่านนี้คือรถมันจะไม่ drift เลยนะครับเราจะเลี้ยวเท่าไหร่มันก็ไม่ drift ครับถ้าเราไม่ดึงเบรกมือ สำหรับน้องบางคนที่อาจจะยังไม่เคยเล่นมาก่อนนะอันนี้ผมก็พูดให้ฟัง อ่า ชิบหายละชิบหายละโอ้โอ้ชุบโอ้ชุบโอ้ ขับรถภาษาอะไรเนี่ย ภาษาอังกฤษเหรอ แหมก็ว่าอยู่ทำไมขับรถไม่รู้เรื่อง ปั๊บ โอเค ก่อนที่เราจะย้ายด่านกันนะครับผมผมก็ต้องเอารถมาซ่อมสักนิดนึงก่อน ซ่อมในส่วนของยางนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ ได้เอาไป drift แต่มันก็กินยางไปเยอะพอสมควรนะครับในการวิ่ง circuit เอา Civic ek9 มาลอง drift สักหน่อยละกันนะครับผมกับด่าน Ebisu Circuit ครับ โอเคเดี๋ยวผมจะลอง drift ตามคนนี้ดู จริงๆเล่นมุมมองบุคคลที่หนึ่งมันก็เพลินดีนะ เอาว่ะ อี เค ไนน์ ปะทะ Porsche เก้าหนึ่งหนึ่งว่ะ ก็ต้องบอกแล้วเอ่อต้องต้องยอมรับ ความจริงเลยนะครับว่าผมเนี่ยเล่นไม่ได้แบบว่าเก่งอะไรขนาดนั้นนะครับผมในการ drift ถ้าเล่นในคอมพิวเตอร์นะครับแต่ถ้าเล่นในมือถือนะครับผมก็ จะบอกว่าเล่นเอาเรื่องพอสมควรจะว่าแบบนั้นก็ได้นะครับผมแต่ก็ไม่ได้บอกว่าเอ้ยเล่นเก่งอะไรขนาดนั้นนะครับแต่แต่ก็เอาเรื่องอยู่นะ <laughs> การชมตัวเองนะปอร์เช่ว่ะทุกคนครับนี่ drift ตามปอร์เช่อืมปอร์เช่รู้สึกว่ารถอืดอู้ลายอนิเมะโอ้โหสวยมากเลยทุกคนครับ เฮ้ยอนิเมะน่าจะเป็นอนิเมะที่ เป็น layer ที่มีอยู่แล้วหรือเปล่าเพราะว่าถ้าแต่งเองเนี่ยไม่น่าจะทำได้ง่ายอะไรขนาดนั้นนะครับ ผมคิดว่าน่าจะมีรูปอนิเมะให้เราแต่งอยู่แล้ว EK9 อ่ะอ๋ออันนี้มันเขียนว่าอะไรนะ ฟอร์เคนนะ ไม่ทราบเหมือนกันนะ แต่แต่ลายลายคันข้างหน้านี่คือสวยมากเอ้ยฝากระโปรงคาร์บอนด้วยอุ้ยเอาเรื่องจังวะ รถเรานี่เป็นระดับรถซิ่งเนี่ยฝากระโปรงคาร์บอนนี่ก็ไม่ได้ทำเลยนะ โอ้ย <laughs> พี่แกไปชนอะไรเมื่อกี้เนี่ยทำไมสเกิร์ตหลังกระเด็นปังเลย ปั๊บปั๊บนี่ต้องมีอาการจี้สักนิดนึง เฮ้ยเฮ้ยเพลินเพลินเพลิน เฮ้ย เอส สิบห้า ลาย Worst House ก็มามา มากันให้ครบให้หมดเลยเนี่ยนัก drift เนี่ย เฮ้ยน้องคนนี้เขาเล่นดีนะ New Player เนี่ย เนี่ยคือ drift drift ได้เรื่อยๆครับ เออผมชอบคนที่ drift แบบนี้มากเลยทุกคนเพราะว่า เขาไม่ได้แบบเล่นแบบเกเรนะครับบางคนนี่เอาแต่จะชนเพื่อนในเกมนะครับผมก็ไม่เข้าใจว่าเขาต้องการอะไรจากสังคมนะ <laughs> อ๋ออ๋อรู้สึกว่าเหมือนเขาจะพลาดนะครับ โอเคสำหรับด่านนี้ก็ประมาณนี้เอามาทุกคนครับตอนนี้ก็อยู่ที่ด่านกันชัยนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูสนาม mod สักหน่อยนะครับสนาม mod ตัวเกม เวอร์ชั่นที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้นะครับว่ามันทำออกมาเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ครับจะไม่ใช่เขาอากินะหรือว่าอะไรแต่อย่างใดนะครับผมรู้สึกว่าจะเป็นสนาม drift หรือเปล่านะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นดู น่าจะเป็นสนาม drift นะทุกคนเพราะว่าถ้าจะให้วิ่ง circuit เนี่ยผมว่ามันไม่ได้ครับเพราะว่ารถมันจะ drift ให้เอง ใช่ครับผมน่าจะเป็นสนาม drift นะครับ นี่นี่มี apex ด้วยใช่เลยสนาม drift นี่เห็นไหมมันมี apex ให้เราเข้าด้วยนี่ คือถ้าใครที่ รู้จักการ drift รถก็จะรู้จักว่า apex เนี่ยมันเอาไว้ทำอะไรนะครับ ปั๊บอ่า ไอ้รู้สึกว่าจะเป็นสนาม แข่ง drift แบบว่าแนวการแข่งขันอะไรประมาณนั้นนะ เอ้ยเอ๊ะเดี๋ยวนะอันนี้เราวนวนกลับมาที่เดิมหรือเปล่า อ๋อมันวนกลับมาที่เดิมครับมันอ้อมกลับมาที่เดิม น่าจะมีแค่นี้ อันนี้ก็จะเป็นสนาม mod ที่มีมากับตัวเกมตัวนี้นะครับผมที่ผมมาเล่นให้ทุกคนดูอยู่ในวันนี้ โอเคก็ ถามว่า ถ้าเล่นกับเพื่อนก็โอเคอยู่นะ ไอ้คนนี้รู้สึกว่าจะลง mod มาเหมือนกันทุกคนทุกคนเดี๋ยวผมจะตามเขาไป ฮันแน่ฮันแน่อ๋ออากินะชัวอากินะชัวนะไปแล้วไปแล้วไปแล้วอากินะชัวเลยไปแล้ว <laughs> ลง mod อากินะมาชัวเลยนะวิ่งไปทางนั้นนะเพราะว่าถ้าเราวิ่งไปไม่ได้แสดงว่าลงมาคนละ mod กันนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะ มาวิ่งในด่านกันชัยธรรมดาดูก่อนแล้วกันนะครับ อ่ามีการถอยกลับคืนมา อะไรยังไงครับ Silvia เอส สิบห้า เอ้ยนี่ไม่มีใครมา drift กับเราเลยเหรอ Civic ek9 เดี๋ยวเราลองขับมุมมองภายในดูสิ อ่ามีน้องบอกว่าให้ขับแบบนี้มันจะสนุกกว่านะพี่ ให้กล้องมันหันตามแต่ผมรู้สึกว่าผมไม่ถนัด แต่ถ้าเป็นมุมมองแบบนี้ผมจะถนัดมากกว่า รู้สึกไม่รู้เหมือนกันเนี่ยมันมันมันถนัดไม่เหมือนกันนะแต่ละคน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่า แม่ไม่ได้เล่นมุมนี้มาหลายวันก็ ต้องต้องฝึกให้ชินสักหน่อยก่อนปึ๊บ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 นั่นไงมีอาการชน <laughs> โอเคพอละเปลี่ยนด่านดีกว่าเอ้ยทุกคนครับด่านนี้ไม่ได้เล่นมานานด่านทะเลทรายเออเดี๋ยวนะ นี่ด่านทะเลทรายจริงปะเนี่ยทำไมมันมีแต่หญ้าเต็มไปหมดเลย รู้สึกว่าตัวมอสตัวนี้จะทำทะเลทรายให้เป็นหญ้านะครับทุกคนเฮ้ย แบบนี้ก็สวยดิเฮ้ยแต่ผมรู้สึกว่าภาพในเกมมันมันสวยขึ้นนะทุกคน อันนี้น่าจะเป็นโหมด RTX on หรือเปล่าเนี่ย แบบว่าเปิดโหมด RTX หรือเปล่าเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยภาพมันสวย เฮ้ย เฮ้ยชอบชอบชอบเลยด่านเนี้ยชอบเลย ปกติมันจะเป็นทะเลทรายแห้งๆครับ แต่นี่พอเพิ่มหญ้าเข้ามาแล้วมันทำให้รู้สึกว่ามันน่าเล่นขึ้นมามากกว่าเดิม นี่นัก drift เก่า comeback ว่ะ ใครที่รอดูคาเอ็กอยากให้ผมทำคาเอ็กเดี๋ยวผมจะทำให้ ผมจะลงขายเซตจูนให้ด้วยนะครับแต่ก็เดี๋ยวรอหน่อยผมเตรียมความพร้อมเตรียม setup ก่อน ตอนนี้ก็ยังแบบว่า setup ยังคิดหาวิธีทำให้ภาพมันดูง่ายๆอยู่นะครับเพราะว่าปกติภาพมันไม่เต็มจอนะครับเล่นใน iPad ปึ๊บ อ่า เฮ้ย ไอ้ภาพสวยยัง โอเคนะครับทุกคนสำหรับในวันนี้ก็จะเล่นประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็ไม่รู้ว่าทุกคนเนี่ยจะชอบเกม FR Legend หรือเปล่าถ้าใครที่ชอบเกม FR Legend นะครับผมอยากให้ผมมาทำอีกนะครับกดไลค์คลิปนี้นะครับย้ำอีกรอบนึงนะครับใครที่อยากจะเล่น mod ตัวนี้หรือว่าใครที่อยากจะได้ mod ตัวนี้ก็ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผมแล้วก็ สำหรับคนที่ถามหา password ก็ให้ดูคลิปวิดีโอที่ผมทิ้งลิงก์ให้นะครับมันเป็นลิงก์ของต่างประเทศนะครับก็ดูไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวเขาจะโชว์ password ขึ้นมาให้เราดูเองขอบคุณทุกคนมากๆครับที่รับชมคลิปนี้เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ